สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ SO SCIENCE มันโคตรสวิต วันนี้เราจะดำดิ่งสู่ห้วงอวกาศชั้นนอก ไปเจาะลึกเรื่องราวของดาวเนปจูนกันครับ ดาวเคราะห์สีน้ำเงินดวงสุดท้ายในระบบสุริยะของเรา
สวัสดีค่ะ ใช่แล้วค่ะ ดาวเนปจูนเนี่ยเต็มไปด้วยเรื่องน่าทึ่งแล้วก็ปริศนาเยอะแยะเลยนะคะ การทำความเข้าใจดาวดวงนี้เนี่ยช่วยให้เราเข้าใจภาพรวมของระบบสุริยะได้ดีขึ้นมากเลยค่ะ
ครับผม งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นของการเจอเนปจูนนี่มันไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับ ไม่ใช่แบบส่องกล้องแล้วเจอ
ไม่ใช่เลยค่ะ คือเป็นการค้นพบด้วยการคำนวณทางคณิตศาสตร์ก่อนเลย ในปี 1846 นักคณิตศาสตร์สองคนคืออูร์แบงเลแวเรียกับจอห์นคูชแอดัมส์ต่างคนต่างคำนวณเจอว่า เอ๊ะวงโคจรของดาวยูเรนัสมันแปลกๆนะ ต้องมีดาวเคราะห์อีกดวงรบกวนอยู่แน่ๆ
อ๋อ คือคำนวณเจอก่อนเห็นตัวจริง
ใช่ค่ะ แล้วโยฮันกอตฟริดกัลเลอร์ก็ใช้ผลคำนวณของเลแวเรียเนี่ยส่องกล้องหาจนเจอจริง ๆ ใกล้เคียงตำแหน่งที่คำนวณไว้เป๊ะๆเลย เป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดมากสำหรับการพิสูจน์พลังของคณิตศาสตร์กับฟิสิกส์
สุดยอดเลยครับ แล้วชื่อเนปจูนนี้มาจากไหนนะครับ
ก็มาจากเทพเจ้าแห่งท้องทะเลของโรมันค่ะ เพราะดาวเคราะห์มันเป็นสีน้ำเงินสวยงามก็เลยตั้งชื่อให้เข้ากันนะคะ
เข้าใจเลยครับ เห็นว่าเป็นดาวเคราะห์แก๊สที่เล็กที่สุด แต่ก็ยังใหญ่กว่าโลกเราเยอะเลย
ใช่ค่ะ เล็กสุดในกลุ่มดาวเคราะห์ยักษ์ก็จริง แต่ก็ยังใหญ่กว่าโลกเราเยอะ เส้นผ่านศูนย์กลางนี่ใหญ่กว่าโลก 4 เท่า ถ้าจับโลกไปใส่ในเนปจูนนี่ได้เกือบ 60 ดวงเลยนะคะ
โห60 ดวง
แต่ที่น่าสนใจคือถึงจะเล็กกว่าดาวยูเรนัส แต่เนปจูนกลับมีมวลมากกว่าถึง 18%ทำให้มันเป็นดาวเคราะห์แก๊สที่มีความหนาแน่นสูงที่สุดในกลุ่มเลยค่ะ
อ๋อ มวลเยอะกว่าในขนาดที่เล็กกว่าก็เลยหนาแน่นกว่า
ถูกต้องค่ะ ส่วนองค์ประกอบหลักๆ ก็จะเป็นพวกแก๊สไฮโดรเจน ฮีเลียม แล้วก็มีมีเทนในชั้นบรรยากาศ ซึ่งเจ้ามีเทนนี่แหละค่ะ คือตัวการสำคัญที่ดูดกลืนแสงสีแดงเอาไว้ ทำให้เรามองเห็นดาวเนปจูนเป็นสีน้ำเงินเข้มสวยงามแบบนั้น เชื่อกันว่าแกนกลางน่าจะเป็นหินผสมกับน้ำแข็งค่ะ
มีเรื่องหนึ่งที่ผมว่ามันโคตรจะวิทย์เลย คือแรงโน้มถ่วงเนี่ย เขาบอกว่าใกล้เคียงกับโลกมาก แค่มากกว่าโลกราวๆ 17%เอง จริงเหรอครับ
จริงค่ะ อันนี้น่าประหลาดใจมาก คือถึงดาวจะใหญ่กว่าโลกเยอะ แต่ด้วยมวลและความหนาแน่นประกอบกันทำให้ค่าแรงโน้มถ่วงที่พื้นผิวสมมุติออกมาใกล้เคียงโลกอย่างไม่น่าเชื่อ ถ้าเราหนัก 100 กิโลบนโลก ไปอยู่บนเนปจูนก็จะหนักประมาณ 114 กิโลเองค่ะ
อือหือเหลือเชื่อเลยฮะ แล้วเรื่องวงโคจรล่ะครับ ไกลสุดขั้วเลยใช่ไหมครับ
ไกลสุดๆ ค่ะ เฉลี่ยประมาณ 4.5 พันล้านกิโลเมตรจากดวงอาทิตย์ ไกลกว่าโลก 30 เท่า แสงอาทิตย์เนี่ยต้องใช้เวลาเดินทางตั้ง 4 ชั่วโมงนะคะ กว่าจะไปถึงเนปจูน
4 ชั่วโมง โห และปีหนึ่งบนนั้นก็เลยยาวมาก
ยาวมาก ๆ ค่ะ 165 ปีของโลกเลยทีเดียว กว่าเนปจูนจะโคจรรอบดวงอาทิตย์ครบรอบ
แต่กลับกันวันหนึ่งหรือว่าการหมุนรอบตัวเองเนี่ย กลับเร็วมากแค่ 16 ชั่วโมงเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ หมุนเร็วมาก วันหนึ่งสั้นกว่าโลกอีก ต่างกันสุดขั้วเลยระหว่างปีกับวัน
ความไกลขนาดนั้นอากาศก็คงจะหนาวสุดๆ ไปเลย
หนาวเย็นยะเยือกเลยค่ะ อุณหภูมิเฉลี่ยประมาณลบ201 องศาเซลเซียส แต่ที่โหดกว่าอุณหภูมิคือสภาพอากาศค่ะ
ลมแรงเหรอครับ
แรงที่สุดในระบบสุริยะเลยค่ะ ความเร็วลมพายุเนี่ยสูงสุดได้ถึง 2,100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้โห 2,000 กว่า
ใช่ค่ะ เคยมีพายุหมุนขนาดยักษ์ ชื่อจุดดำใหญ่ หรือ Great Dark Spot คล้ายๆ จุดแดงใหญ่บนดาวพฤหัส แต่มันเกิดขึ้นแล้วก็หายไปได้ แสดงว่าบรรยากาศของเนปจูนนี่เปลี่ยนแปลงรุนแรงมาก
แล้วมีฤดูกาลด้วยใช่ไหมครับ เพราะแกนเอียงคล้ายๆโลก
ๆ ใช่ค่ะ แกนเอียงประมาณ 28 องศา ใกล้เคียงโลกเลย ทำให้มีฤดูกาลเหมือนกัน แต่ฤดูหนึ่งยาวนานถึง 40 ปี
40 ปี
ค่ะ แล้วล่าสุดเนี่ยมีเรื่องน่าประหลาดใจเกี่ยวกับอุณหภูมิด้วยค่ะ คือช่วงปี 2003 ถึง 2018 ที่ผ่านมาเนี่ย มันควรจะเป็นช่วงฤดูร้อนที่ขั้วใต้นะคะ
ครับ
แต่ปรากฏว่าอุณหภูมิในชั้นบรรยากาศสตราโตสเฟียร์กลับลดลงถึง 8 องศาเซลเซียส ก่อนที่อยู่ๆปี 2018 มันจะอุ่นขึ้นพรวดเดียว 11 องศาเซลเซียส ซึ่งมันตรงข้ามกับที่คาดการไว้เลย ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ยังงงๆกันอยู่ค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เป็นปริศนาซ้อนปริศนาจริง ๆ นะครับเนี่ย นอกจากบรรยากาศแล้ว เนปจูนก็มีวงแหวนด้วยแต่จางมาก
ใช่ค่ะ มีวงแหวนหลักๆ อยู่ 5 วง เป็นฝุ่นกับเศษหินเล็กๆ จางมากจนสังเกตจากโลกนี่แทบไม่เห็นเลยค่ะ ต้องขอบคุณยาน Voyager 2 ที่บินผ่านไปในปี 1989 ถึงได้ยืนยันว่ามีวงแหวนอยู่จริง
อ๋อ Voyager 2 ลำเดียวเลยที่เคยไปถึง
ใช่ค่ะ แล้วเร็วๆนี้กล้องเจมส์เว็บก็เพิ่งถ่ายภาพวงแหวนได้ชัดที่สุดในรอบ 30 ปีเลย เผยให้เห็นรายละเอียดใหม่ๆ ที่น่าสนใจมากค่ะ
แล้วดวงจันทร์บริวารล่ะครับ มีเยอะไหม
ตอนนี้ที่รู้จักมี 14 ดวงค่ะ ดวงที่เด่นที่สุดใหญ่ที่สุดก็คือไทรทอน
ไทรทอนนี่ชื่อคุ้น
ค่ะ ไทรทันนี่ใหญ่กว่าดาวพลูโตนิดหน่อย แล้วก็มีความพิเศษสุดๆ เลยคือ มันเป็นดวงจันทร์ขนาดใหญ่ดวงเดียวในระบบสุริยะ ที่โคจรสวนทางกับการหมุนของดาวแม่คือเนปจูนหมุนทางหนึ่งไทรทันโคจรสวนทางเลย
โคจรสวนทาง แปลกมากทำไมล่ะครับ
นักดาราศาสตร์เชื่อว่าเพราะไทรทันเนี่ยจริง ๆ แล้วไม่ใช่ดวงจันทร์ดั้งเดิมของเนปจูนค่ะ แต่น่าจะเป็นวัตถุจากแถบไคเปอร์ ที่อยู่เลยเนปจูนออกไป แล้ว ถูกแรงโน้มถ่วงของเนปจูนจับมาเป็นบริวารทีหลัง การโคจรสวนทางเนี่ยแหละค่ะที่เป็นหลักฐานสำคัญ
อ๋อ เป็นเหมือนของแถมที่ถูกจับมาทีหลัง
ประมาณนั้นเลยค่ะ แสดงว่าในอดีตระบบสุริยะชั้นนอกนี่คงวุ่นวายน่าดู นอกจากนั้นไทรทันยังเย็นมากๆ แล้วก็อาจจะมีมหาสมุทรอยู่ใต้พื้นผิวน้ำแข็งด้วยนะคะ
น่าสนใจมากครับ แสดงว่าข้อมูลที่เรามีตอนนี้ ส่วนใหญ่ก็มาจากการบินผ่านแค่ครั้งเดียวของ Voyager 2 กับการสังเกตการณ์จากโลกด้วยกล้องโทรทรรศน์เจ๋งๆ อย่าง Hubble หรือ James Webb
ใช่เลยค่ะ Voyager 2 ให้ข้อมูลสำคัญเยอะมาก แต่ก็แค่แวบเดียวจริง ๆ ตอนนี้ก็เลยมีความพยายามจะผลักดันภารกิจใหม่ อาจจะส่งยานไปโคจรรอบเนปจูนหรือยูเรนัสโดยตรงเลยในช่วงทศวรรษ 2030 เพื่อไปไขปริศนาที่ยังค้างคาอยู่ ทั้งเรื่ององค์ประกอบภายใน สนามแม่เหล็กแปลกๆ ความแตกต่างกับยูเรนัส แล้วก็เรื่องอุณหภูมิที่ผันผวนแปลกๆ นั่นแหละค่ะ
สรุปแล้วการเจาะลึกข้อมูลดาวเนปจูนวันนี้ ก็ทำให้เห็นว่าดาวเคราะห์สีน้ำเงินดวงนี้ มันโคตรจะวิทย์เต็มไปด้วยเรื่องน่าประหลาดใจจริง ๆ นะครับ ทั้งแรงโน้มถ่วงที่ดอนคล้ายโลก ลมพายุที่แรงสุดๆ ดวงจันทร์ที่โคจรสวนทาง แถมอุณหภูมิก็ยังเปลี่ยนแปลงแบบลึกลับอีก
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วการศึกษาเนปจูนต่อไปในอนาคตเนี่ยไม่ใช่แค่การไขปริศนาของดาวดวงนี้นะคะ แต่มันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เราเข้าใจดาวเคราะห์ประเภทยักษ์น้ำแข็ง ซึ่งเราเจอนอกระบบสุริยะเยอะมากๆเลย
อ๋อ เพราะดาวเคราะห์นอกระบบส่วนใหญ่เป็นแบบนี้เหรอครับ
มีเยอะมากค่ะ ดาวเคราะห์ประเภทนี้อาจจะเป็นแบบที่พบได้ทั่วไปที่สุดในกาแล็กซีเลยก็ได้ การเข้าใจเนปจูนอย่างละเอียด อาจจะทำให้เราเข้าใจมาตรฐานของระบบดาวเคราะห์อื่น ๆ ได้ดีขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ
น่าติดตามมาก ๆ ครับสำหรับวันนี้ข้อมูลดาวเนปจูนก็เต็มอิ่มมาก ๆ เลยนะครับ อย่าลืมติดตาม The Genius Boost เพื่อฟังเรื่องสนุกพร้อมสาระแบบนี้ใน So Science มันโคตรจะวิทย์นะครับ และมาลุ้นกันว่าเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร ที่เราอาจยังไม่รู้ว่ามันโคตรจะวิทย์สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ